สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องชนิดของคำค่ะ วันนี้เราก็มาสู่ถึง อี พี ที่หกแล้วนะคะ ก็คือคำอะไรคะนักเรียน คำสันธานนั่นเองดีมากค่ะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูจะถามก่อนนะคะว่านักเรียนพอจะจำได้บ้างไหมคะว่าคำสันธานคืออะไรนะ มีใครพอจำได้บ้าง ติ๊กตอก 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 อ่า บางคนอาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนความรู้แล้วก็เสริมเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำสันธานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้ก่อนว่าคำสันธานคืออะไร เขาบอกว่าคำสันธานนะคะ คือคำที่ทำไมใช้เชื่อมกลุ่มคำข้อความและประโยคเข้าด้วยกันนั่นเอง โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะ คือ หนึ่ง นะคะ เชื่อมใจความที่ทำไมคล้อยตามกัน สอง เชื่อมใจความขัดแย้งกันค่ะ สาม นะคะ คือเชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน สี่ เชื่อมใจความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เรามาดูกันที่ชนิดที่หนึ่งดีกว่า คำสันธานชนิดที่หนึ่งมีชื่อว่าเชื่อมใจความคล้อยตามกันนะคะลูก อ่า อันนี้จะเป็นคล้อยตามกันนะคะ คือจะมีคำว่าอะไร ก็ จึง กับ และ ว่า ทั้ง ทั้ง จุดๆๆ ก็ ครั้น จุดๆๆ ก็ ครั้น จุดๆๆ จึง พอ แล้วก็จุดๆๆ ก็ ถึง จุดๆๆ ก็ กับทั้ง จุดๆๆ ก็ แล้วก็คำอื่นๆอีกมากมายเลย เรามาดูตัวอย่างประโยคของใจความ อาการเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันดีกว่า เขาบอกว่าเขากับเธออยู่ด้วยกันทั้งวัน คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมคือคำว่าอะไรลูก คำว่ากับนั่นเองดีมาก เป็นการเชื่อมว่า อ่ะ เป็นการบอกแบบคล้อยตามกันก็คือทั้งเขาและเธอทำไมอยู่ด้วยกันนั่นเอง ครั้นรุ่งเช้าเขาก็ออกเดินทาง คำ อ่า คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมกันคือคำว่า ครั้นกับก็ ถูกต้องค่ะ อ่ะ อีกประโยคนึง ครั้นได้เวลาเธอจึงไปขึ้นเครื่อง คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมของประโยคนี้คือคำว่า ครั้นกับคำว่าจึงนะคะ ดีมากค่ะ ประเภท ชนิดที่สองนะคะ ชนิดที่สองคือเชื่อมใจความขัดแย้งกันนั่นเอง โดยจะมีคำเชื่อมคือคำว่าแต่ แต่ว่า แต่ทว่า กว่า จุดๆๆก็ ถึง จุดๆๆก็ แล้วก็คำอื่นๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เธอสวยแต่นิสัยไม่ดี เป็นยังไงคะลูก ขัดแย้งกันใช่ไหมอ่าโดยคำสันธานที่เป็นคำเชื่อมคือคำว่า แต่นั่นเองถูกต้องค่ะ ถั่ว อ่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ อันนี้ก็ขัดแย้งกันเหมือนกันเลย อืม โดยคำสันธานที่เป็นคำเชื่อมคือคำว่า กว่านะคะ แล้วก็คำว่าก็นั่นเอง กว่าตำรวจจะมาคนร้ายก็หนีไปแล้ว คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมคือคำว่า กว่านะคะ แล้วก็ก็นั่นเองดีมากค่ะ คำสันธานชนิดที่สามคือเชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะนักเรียน เป็นเหตุเป็นผลกันโดยจะมีคำเชื่อมคำว่า เพราะ เพราะว่า ดังว่า ฉะนั้น ฉะนั้น จุดๆๆจึง เพราะจุดๆๆจึงนะคะ แล้วก็คำอื่นๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เขาบอกว่า ฉันมาสายเพราะรถติด เห็นไหมคะ เนื้อหาของประโยคนี้นะคะ มีการบอกเหตุบอกผลกัน โดยมีคำสันธานเชื่อมของเราก็คือคำว่า เพราะนั่นเอง เป็นการบอกว่า เหตุผลที่เขามาสายเพราะว่าอะไร เพราะว่ารถติดนั่นเอง เพราะเธอเป็นคนดี ฉันจึงรักเธอ อ่า คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมของประโยคนี้ก็คือคำว่า เพราะกับคำว่าจึงนะคะ นักเรียนเป็นการบอก บอกเหตุบอกผลนะคะว่าเพราะเธอเป็นคนดีนะ ฉันจึงรักเธอนั่นเอง สี่นะคะ สี่จะเป็นการเชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่า สี่จะเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียน โดยจะมีคำเชื่อมคำว่าหรือ หรือไม่ก็ไม่เช่นนั้น มิเช่นนั้นนะคะ แล้วก็คำอื่นๆอีกมากมายเลย เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เขาบอกว่า เธอจะกินข้าวหรือกินก๋วยเตี๋ยว โดยคำสันสันธานที่ใช้เชื่อมคือคำว่าอะไรลูก คำว่าหรือนั่นเองเก่งมากค่ะ โดยเขาเป็นการบอกให้เลือกใช่ไหมว่าอาจจะกินข้าวหรือว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องขยันเรียนกว่านี้ไม่เช่นนั้นจะสอบตก คำที่เป็นคำสันธานเชื่อมของประโยคนี้คือคำว่า ไม่เช่นนั้นนั่นเองดีมากค่ะ โดยเป็นการให้เลือกค่ะว่า ถ้า ถ้าเราจะต้องขยันนะ ถ้าเราไม่ขยันนะ เราจะสอบตกแน่ๆ เป็นการให้เราเลือกนะคะว่าเราจะต้องขยัน อืม ประโยคถัดมา เธอต้องทำงานมิฉะนั้น เธอจะถูกหักคะแนน อันนี้ก็เหมือนกันเลย คำสันธานเชื่อมของเราคือคำว่า มิเช่นนั้นนะคะนักเรียน แล้วก็เป็นการให้เลือกอย่างไรล่ะ ก็คือเขาบอกว่าเราจะต้องทำงานนะ ไม่งั้นเธอจะทำไมถูกหักคะแนนนั่นเอง ดังนั้นเราต้องเลือกที่จะทำงานนะคะนักเรียน อืม ก็จบแล้วนะคะสำหรับความหมายแล้วก็ชนิดของคำสันธานนะคะนักเรียน เรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันดีกว่านะคะว่าคำสันธานคืออะไรนะ คำสันธานนะคะเป็นคำที่ใช้ทำไม เชื่อมค่ะ เป็นการเชื่อมเลยกลุ่มคำข้อความและประโยคเข้าด้วยกันนั่นเอง และคำสันธานมีทั้งหมดกี่ชนิดนะ คำสันธานนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสี่ชนิดด้วยกันค่ะ หนึ่ง เชื่อมใจความคล้อยตามกัน สอง เชื่อมใจความขัดแย้งกัน สาม เชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน และสี่คือเชื่อมใจความให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง นักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องคำสันธานไหมเอ่ย ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามนะคะ นักเรียนสามารถทักมาถามครูได้ตลอดเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดี